สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ผีนี้คอยรัก จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลย ไปกันเลยค่ะ ไปกัน Let's go. พี่จะไปได้ พี่จะไปแล้วหรือเจ้าคะ ไม่ไปไม่ได้ได้หรือไม่ งานนี้สำคัญมากนะ หมู่บ้านเรารบกับเมียนมา กองเมียนมาใหญ่มาก พี่ไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าเกิดพี่ไปแล้ว เจ้าอย่าลืมดูแลลูกในท้องของเจ้าด้วย อย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะ แม่ส้มโอ ท่านไม่ไปไม่ได้หรือเจ้าคะ ข้าอยากให้ท่านอยู่กับข้า ข้าไม่อยากเสียท่านไป ถ้าเกิดท่านเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ข้าไม่เป็นอะไรหรอกน่า เจ้าเชื่อข้าเถิด ข้าไปก่อนนะ บ๊ายบายเจ้าค่ะ เฮ้ย ในใจข้าก็อยากอยู่นะ แต่รบครั้งนี้มันสำคัญมาก ข้าต้องไปจริงๆแล้วสินะ โหพ่อหนุ่มบ้านใดหนอ คือสูงขาวแท้ดาแทหวา มาแล้วเหรอ ขอรับ ทำไมเจ้าถึงได้มาช้าอย่างนี้ ข้าคุยกับแม่ส้มโออยู่ขอรับ เฮ้ย เขาบอกว่ากองไปรบครั้งนี้ ต้องใช้เวลาถึง3 เดือนเลย กว่าจะไปถึงอีกนาน พวกเจ้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย เข้าใจหรือไม่ ขอรับ ขอรับ ข้าขอให้พวกเจ้าสู้กับกองเมียนมาได้อย่างปลอดภัย และชนะกลับมา ขอรับ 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 พวกผมจะจดจำคำนี้ไว้ในสมอง ขอรับ ดีแล้วแหละ พวกเจ้าไปกันได้เลย ทุกคนไปทำทะระลำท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 ะระลำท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 ะระลำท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 ันตะเรนตันตันตันตะเรนตันตันตะเรนตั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 นไป ไป ไปให้เร็วที่สุด ให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดข้าไม่มีพี่แดง ข้าจะอยู่ได้หรือไม่ ก็อย่างแรกข้าก็ต้องเดินไปตลาดก่อนสินะ อ้าวสวัสดีจ้ะแม่ส้มโอ ไอแดงไปรบแล้วหรือ จ้ะพี่ เฮ้ย วันนี้แฟนแกแต่งตัวเต็มยศมากเลยนะ พี่อิจฉามากเลยย่า ไม่ต้องอิจฉาก็ได้จ้ะพี่ คนเราจะมีผัว มันก็ขึ้นอยู่กับโชคดี โชคร้ายนั่นแหละ ข้าไปบนขอเจ้าแม่ศาลเตี้ยๆตรงนั้นไว้เจ้าค่ะ อ๋อ ทีหลังข้าจะไปขอลูกชายด้วย ไปขอลูกชายอีกแล้วหรือ นี่ก็ได้ลูกผู้หญิงมาแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ ก็ข้าอยากได้ลูกชาย เจ้าค่ะ โห ของเยอะน่าซื้อจริงๆเลย เอ๊ะน่ากินจัง เหม็นคาวอ่ะ เอาเห็ดไหมจ๊ะ เห็ดมีหลายชนิดเลยจ้า มีเห็ดเบน มีเห็ดแบน เห็ดกลม เห็ดวงรี แล้วก็เห็ดรูปลายเนื้อจ้า โห ไม่เอาอะแอปเปิลนี่นา เอาแอปเปิล เอาแอปเปิลแล้วก็มะม่วงด้วยจ้า ครับผม ถ้าเช่นนั้น กับถ้าเกิดพี่แดงกลับมา ข้าจะทำของโปรดให้พี่แดงกินเลย ผิดละผิดละผิดละได้อาหารแล้วก็มานั่งกินดีกว่า งั้นอร่อยจังเลย นี่ยายตะกแตน นี่ยายตะกแตนเมื่ออะไรอยู่เนี่ย อะไรลี่ เมื่อเช้าเนี้ย แกเห็นพี่แดงปะ ใส่เสื้อเต็มยศหล่อมาก ฉันอะอิจฉาไอ้ส้มโอจริงๆเลย เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะตายไปสักทีเนี่ย ฉันจะได้ขอพี่ส้ม ขอพี่แดงแต่งงาน แล้วก็ขอคบ แกคิดดูดิ พี่แดงอะรักไอ้ส้มโอมากขนาดเนี้ย จะยอมแต่งงานกับมึงเหรอวะ ตอกย้ำความรู้สึกอ่ะช่วยกูหน่อยนะเว้ย เออ ก็ได้ก็ได้ แย่กูรักตะกแตนที่สุดเลยเว้ย เฮ้ย ไปหาเดินเล่นดีกว่า เอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าส้มโอ มากินบัวลอยบ้านป้าก่อนไหมจ๊ะอ๋อไม่ดีกว่าค่ะเกรงใจ ไว้ให้ป้าแล้วก็พี่ๆน้องๆ แล้วก็แฟนของน้องเขากินเถอะจ้ะหรือว่าเก็บไว้ขายก็ได้นะจ๊ะ พอดีว่าส้มโอกินข้าวมาแล้วจ้ะ งั้นเหรอจ๊ะ ค่ะ ไม่กินของหวานรองท้องก่อนหรือ ไม่เอาหรอกค่ะ ส้มโออิ่มแล้วก็ดีแล้วแหละ เอ๊ะ นั่นยายตั๊กแตนกับยายลี่นี่ ส้มโอ เดี๋ยวก่อนสิ มีอะไรเนี่ย มีอะไร พวกแกมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อน จะทักทายทุกคนในนี้อ่ะ เปล่าน่ะ พอดีฉันอยากคุยเรื่องแฟนแกหน่อย ทำไมหรอ แฟนฉันมีปัญหากับใครหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ แต่เขาติดปัญหาตรงนึง ตรงไหนหรอ ตรงที่มีแฟนอย่างแกไง พี่แดงเขาหล่อมากเลยนะ ไปคบกับแกได้ยังไง จริงจริงจริง เป็นแบบเนี้ย แกเลิกกับพี่แดงไปก่อนเถอะ เดี๋ยวให้เอลี่อ่ะคบกับมันแทนแก แล้วฉันว่านะ ลูกของส้มโออ่ะ คงเป็นลูกของคนอื่นแน่ๆเลย ไม่ใช่ลูกของพี่แดง นี่ เช้าแล้วเนี่ย เช้าวันสดใสของฉัน แกจะมาปากหมาตรงนี้ก็ไม่ได้ปะ พูดดีๆกับฉันหน่อยสิ ฉันท้องได้กำลังจะ5 เดือนแล้วนะ ท้องแบบนี้จะ6 เดือนมากกว่า โอ้ย เออฉันไม่เถียงพวกแกแล้วฉันไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวหวัดดีจ้าทุกคน สาวๆทุกคนหวัดดีจ้า อ้าวส้มโอหวัดดีจ้า ไหนเป็นไงเป็นไงบ้างล่ะ อ๋อ ฉันน่ะเหรอ ดีขึ้นแล้วละจ้า หลังจากหายอาการแพ้ท้องก็หิวหนักมากเลยจ้ะพี่ งั้นเหรอจ๊ะ ค่ะ แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย แหกตาดูสิส้มโอ เฮ้ย ข้าแหกละ กลับบ้านดีกว่าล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 า2 เดือนผ่านไป เฮ้ย ตอนกลางคืนทุกคนก็คงทำงานเหมือนเดิมนั้นเนี่ย ช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกด้วยสิ จริงด้วย อีกไม่กี่เดือน พี่แดงก็จะกลับมาแล้วนี่ โอ๊ยข้าดีใจที่สุดเลย อย่างนี้ข้าก็ต้องกลับไปนอนก่อนแล้วสินะ เริ่มง่วงแล้วสิ กลับไปนอนกันดีกว่า เฮ้ยดีใจจังเลยพี่แดงจะกลับมาแล้ว นอนดีกว่าเฮ้ย เออ อ๋อทำไมปวดท้องขนาดนี้ทำไมเรามันถึงปวดท้องขนาดนี้เนี่ย ใครก็ได้ช่วยข้าที โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยข้าที ใครก็ได้ช่วย ข้าที ข้าปวดท้องไม่ไหวแล้ว นั่นมันเสียง ส้มโอนี่ต้องไปบอกหมอตำแยซะแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย ไอ้ส้มโอมันจะเป็นไรไหมเนี่ย หมอตำแยหมอตำแย มีอะไรหรือลูกเองเป็นไร แย่แล้วแย่แล้ว ไอ้ส้มโอมันจะคลอดลูกจริงหรือ จริงข้าได้ยินเสียงมันขอความช่วยเหลือถ้างั้นก็ไป ตามข้ามา ตายแล้วตายแล้วไอ้ส้มโอมันจะมาคลอดอะไรตอนกลางดึกๆแบบนี้เนี่ย ช่วยข้าด้วยข้าไม่ไหวแล้ว ส้มโอเบ่งนะเบ่งนะเข้าใจไหมเบ่งนะ หนึ่งสองสาม ขี้ข้าจะหลุดตูดแล้ว ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าไม่ไหวแล้วข้าเจ็บปวดเหลือเกิน เจ้าต้องทนนะส้มโอ ข้าเคยผ่านจุดนี้มา เอาใหม่นะส้มโอหนึ่งสองสาม ข้าไม่ไหวแล้ว ผ่าท้องข้าเถอะ ข้าไม่ไหวแล้ว นี่ถ้าเกิดผ่าท้องเจ้า รอยท้องเจ้าก็ต้องเป็นรอยแผลเป็นตลอดชีวิตนะ ข้ายอม ผ่าท้องดีกว่า ออกธรรมชาติดีกว่าจับผ้าไว้นะหนึ่งสองสาม ข้าไม่ไหวแล้วจริงๆหมอตำแยข้าไม่ไหวแล้วเบ่งอีกรอบนะเผื่อหัวจะออกมาได้ หนึ่งสองสาม ข้าไม่ไหวแล้ว สวยแล้ว ไอ้ส้มโอ มันตายท้องกลมเหรอเนี่ย แล้วจะบอกไอ้แดงยังไงดีล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่หมอตำแยข้าว่ารอไอ้แดงกลับมาจาก รบก่อน ก็แล้วกันนะค่อยบอกมัน สงสัยลูกมันก็คงไม่รอดแล้วแหละนะ เฮ้ย เอาศพไอ้ส้มโอไปฝังสิ จ้าจ้าแล้วเรื่องนี้จะเก็บเป็นความลับหรือไม่ หมอตำแยก็ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ไปสิ ว่านางส้มโอมันตายท้องกลมแล้วนางส้มโอมันจะไปสุคติหรือ เฮ้ย ตอนนี้มันก็คงไปอยู่บ้านนางฟ้าแล้วแหละมันทำดีขนาดนี้ จ้าจ้ากลับไปนอนได้แล้วไปจ้าจ้าเช้าวันต่อมา ฮะ ไอ้ส้มโอมันตายแล้วหรือ เออ ฉันได้ยินจากหมอตำแยมาจ้ะ จริงหรือตั๊กแตน จริง บอกว่ามันตายท้องกลมด้วยแหละ หรือว่าเป็นคำที่ฉันสาบานไว้ว่า ถ้าเกิดมันตายไป ฉันจะได้คบกับพี่แดงนะสิ อุ๊ฟ แต่ว่าแกอย่าไปอยู่ แกไม่ต้องไปคบกับพี่แดงหรอกนะ ทำไมล่ะ แกจะไม่ช่วยฉันแล้วเหรอ แกสัญญากับฉันแล้วไง เฮ้ย ตายท้องกลมมันเฮี้ยนมากเลยเด็กแก แถมยังเป็นไอ้ส้มโอที่เราเกลียดอีก ฮะ ไอ้ส้มโอมันตายท้องกลมเหรอ เออจ้ะ ฉันได้ยินมาว่า ฉันได้ยินมาจากหมอตำแยกับเพื่อนบ้านข้างๆ ของหมอตำแยแล้วก็ของไอ้ส้มนะจ้ะ ไอ้จุดๆๆ ฉันไม่คิดเลยว่าคนดีอย่างส้มโออ่ะต้องมาตายท้องกลมแบบนี้ ข้าสงสารนางจับใจยิ่งนัก ข้าเหมือนกันเลยอ่ะ เนาะ ฉันจะบอกเลยให้นะจ๊ะ เมื่อคืนนี้ นางส้มโอมันตายท้องกลมจ้ะ หาจริงหรือ จริงจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ข้าไปเฝ้ากับหมอตำแย แล้วตอนนั้นน่ะ ข้าบอกให้มันเบ่งครั้งสุดท้าย เพื่อหัวลูกมันจะออกมา แต่ที่ไหนได้ มันกลับสลบไป จริงหรือ จริงจ้ะ มันคือเรื่องจริง อีหมอตำแย อีเพื่อนบ้านเลว ทำเป็นดีต่อหน้ากู ลับหลังกูไปนินทา เอากูไปนินทา <laughs> บอกว่าจะปล่อยข่าวลือเรื่องฉันเนี่ยนะ แต่ว่า ถ้าเกิดพี่แดงรู้ ว่าข้าตายท้องกลม พี่แดงจะรู้สึกยังไง จะกลัวข้าหรือไม่ คืนนี้ข้าก็ต้องจัดการปิดปากอีหมอตำแยกับอีเพื่อนบ้านสารเลว เอ๊ะ อะไรน่ะ ทำไมถนนมันมืดไปล่ะ อีเพื่อนบ้านสารเลว อีเพื่อนบ้านสารเลว มึงทำเป็นดีต่อหน้ากู แต่กลับลับหลัง มึงกลับนินทากู กูจะจัดการมึงยังไงดี อ๋อ ลืมไป ว่าฉันสามารถจัดการแกได้หลายวิธีเลยด้วยซ้ำไป ฮะ เช่น จะบีบคอมึงก็ได้ จะทำอะไรมึงก็ได้ ครั้งนี้กูไม่ให้อภัยกับอีหมอตำแย แล้วก็มึงด้วย มึงสมควรตาย อีเพื่อนบ้านสารเลว โอ้ย นี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฮะอีผีส้มโอ ผีส้มโอมันจะมาหลอกข้า มันจะมาฆ่าข้า ช่วยด้วย เป็นอะไรของนางเนี่ย ส้มโอนางขึ้นสวรรค์ไปนานแล้วนะ ไม่ มันไม่ได้ขึ้นสวรรค์ มันจะมาหลอกข้า มันจะมาหลอกข้า ข้ากลัว ข้ากลัว ข้าต้องหนีจากที่นี่ ข้าต้องหนีจากที่นี่ เดือนนี้แล้วสินะ ที่พี่แดงเขาจะกลับมาหาข้า ใครที่บอกเรื่องนี้ ว่าข้าตายไปแล้ว ข้าจะฆ่ามัน ข้ารอคอยพี่แดงมานานแสนนาน หลายเดือน ข้าคิดถึงท่าน วันนี้ท่านจะกลับมาหาข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ เฮ้ย เย้ พี่แดงกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ มีอะไรหรือเปล่า ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้าค่ะ เรื่องเศร้ามากเลย เรื่องอะไรหรือ นางส้มโอ มันตายแล้วเจ้าค่ะ มันตายท้องกลมเจ้าค่ะ นี่พวกเจ้าสองคน เอาเรื่องขุเรื่องขึ้นมาแต่งอีกแล้วใช่หรือไม่ พวกข้าไม่ได้ขุดเรื่องมาแต่งจริงๆ นี่มันคือเรื่องจริงเจ้าค่ะ ไม่เชื่อก็กลับไปดูบ้านนางได้ ไม่มีใครอยู่เลยเจ้าค่ะ ถ้าเกิดข้าไปแล้วมีคนอยู่นะ ข้าจะมาฆ่าพวกเจ้าแน่ ท่านพี่แดง มันจริงไหมเนี่ย สงสัยข่าวลือ ฮะ พี่แดง แม่ส้มโอ พี่แดง ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ทุกวัน ข้านั่งรอท่าน อยู่หน้าบ้านทุกวัน เผื่อท่านจะกลับมา พอเดือนที่ 3 ข้าก็เลยรู้ว่า ท่านกลับมาแล้ว อ๋อ ข้าลืมบอกไปว่า จะกลับมาเดือนที่ 3 น่ะ ข้าขอโทษแล้วกันนะ แม่ส้มโอ ข้าคิดถึงท่านเหลือเจ้าเหลือเกิน ไหนล่ะต้มจืดของพี่ ขอโทษนะเจ้าคะ ช่วงนี้ข้าไม่มีตังค์เลยเจ้าค่ะ แล้วท่านได้สังเกตอะไรหรือไม่ อะไรหรือ ในตัวข้ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือ หรือไม่เจ้าคะ ท้องเจ้า เจ้าแท้งลูกเหรอ เจ้าบอกข้ามาสิ หรือเจ้าท้องปลอม หันไปดูเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเอะใจอะไรขนาดนั้น โอ้ my god ทำไมลูกพ่อน่ารักจังนี่ ลูกพ่อน่ารักจังเลย เจ้าตั้งชื่อให้ลูกหรือยังล่ะ ยังเลยเจ้าค่ะ ข้าคิดออกแล้ว มาม่าไง อะไรนี่ คนหิวมาม่าหรือ ก็ข้าไปรบที่เมียนมา ก็ตั้งชื่อย่อว่า มาม่าก็แล้วกันนะจ๊ะ ท่านก็น่า แล้วเป็นไงบ้างหรือ มีคนหายหรือไม่ มีคนได้ตายล้มตายหรือไม่เจ้าคะ รอดหมดทุกคน ตอนนี้หมู่บ้านเราชนะเมียนมาแล้ว จริงหรือเจ้าคะ เย่เย่เย่ข้าดีใจที่สุดเลย ข้านึกว่าแต่เจ้าตายท้องกลมไปแล้วซะอีก ใครเป็นคน บอกข่าวหรือท่านพี่หรือเจ้าคะ ข้าจะไปฆ่ามัน ใครเป็นคนบอก ก็ไอ้นางตัวลีน่ะดิตั๊กแตนกับลีนั่นแหละ จริงหรือเจ้าคะ นี่มันก็เย็นมากแล้วนะ นอนได้แล้วแหละ เจ้าค่ะ ข้านอนก่อนนะ ข้าเหนื่อย ใครกัน ใครกัน มึงต้องตาย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้ทำไมส้มโอถึง พูดว่า ตั๊กแตนกับลีมึงต้องตาย หรือว่า เรื่องที่เขาพูดมามันคือเรื่องจริง ข้าขอแซงเป็นหลับต่อก็แล้วกันละกันละกันนะ ข้าแค่อยู่กับท่าน ถ้าเกิดพวกมันบอกท่านว่าข้าตายไปแล้ว ท่านคงเสียใจน่าดู คืนนี้ฉันจะไปฆ่ามัน นี่ตะกแตน วันนี้ฉันจะหาทางเข้าบ้านพี่แดงให้ได้เลยอะ ตายแล้วตายแล้ว มึงจะหาทางเข้าบ้านพี่แดงเหรอ ผัวกู ใครอย่ายุ่ง พวกมึงสองคน จะยุ่งกับผัวกูหรือ เออ แล้วจะมีอะไรล่ะฮะ อีส้มโอ มึงก็ตายไปแล้วอ่ะ มึงทำดีขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงยังไม่ขึ้นสวรรค์อีกหรือ ข้าแค่ รอเขากลับมาแค่นั้นเอง แต่พวกเจ้า ไปบอกว่าข้า ตายท้องกลมเนี่ยนะ ก็มันจริงไหมล่ะ เอ้ย มึงอย่าไปเถียงมันดีกว่าวะ มันน่ากลัวขนาดนี้นะเว้ย <coughs> เฮ้ย ใครยุ่งกับผัวกู พวกมึงไม่รอดแน่ นั่นมันส้มโอนี่ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะ ลูก หรือว่า ข่าวลือที่พวกมัน พูดถึง มันคือเรื่องจริง ข้าก็ต้องออกไป ส้มโอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำอะไรพวกเขาได้ไหม พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านมาได้ไงอะ คือ ข้าเห็นเจ้าออกมาข้างนอก ข้าก็เลยเห็นเจ้า ตาม ท่านรู้ความจริงของข้าแล้ว ท่านเกลียดข้าหรือ ว้ายข้ากลัว ข้ากลัวเจ้าว้าย เฮ้ย เย้ย ทำไมมีแต่เรื่องแปลกๆนั่นมัน หลุมฝังศพ ส้มโอ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม พวกเจ้าสองคนฝากไว้ก่อนเถอะ เฮีย ท่านพี่แดง ท่านพี่ เฮ้ย เฮ้ยส้มโอ พี่กลัวแล้ว อย่าทำอะไรพี่นะ พี่กลัวแล้วน่ะ ท่านพี่กลัวข้าหรือ อย่า เข้ามาใกล้ฉันนะ ส้มโอ พี่ขอโทษ พี่ ส้มโอแค่อยากรอพี่กลับมา ถ้าวันหนึ่ง พี่รู้ความจริง ส้มโอก็จะไป พี่รักส้มโอหรือไม่ พี่ไม่รักส้มโอก็ไม่เป็นไร แต่ส้มโอรักพี่มากนะ ส้มโออยากบอกพี่ว่าส้มโอพี่หนูรักพี่ รักมากด้วย ที่จริงหนูก็ไม่ได้อยากตาย สงสัยมันเป็นเวรกรรมของหนูตั้งแต่อดีตชาติที่แล้ว ถึงหนูจะทำดีสักแค่ไหน มันเป็นเวรเป็นกรรม ต่างคนต่างชดใช้กรรม นี่มันคือกรรมของหนู พี่แดง อย่ากดส้มโอได้ไหมอ่ะ ส้มโอ พี่ไม่คิดเลยว่าเจ้า ข้ารอคอยพี่แดง ตั้ง2 เดือนครึ่ง ข้ารอคอย รอคอยพี่แดง ลูกที่พี่แดงเห็นนั่นก็คือ มาม่า นางก็ตายไปกับข้าด้วย พี่แดงอย่าโกรธข้าได้ไหม ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่ได้เกลียด พี่รักเธอ พี่รักส้มโอมาก พี่ขอให้ส้มโอไปสู่สุคตินะ ชูม ไม่ ส้มโอ หรือว่าเจ้าอยากให้ หรือว่าเจ้า ตายไปแล้วเจ้าอยากบอกรักพี่กันหรือ ข้าขอโทษที่ข้ากลัวเจ้านะส้มโอ ข้าขอโทษ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ส้มโอ พี่รักหนูนะ บ๊ายบายค่ะ บุยบุย